ผู้ไอ้นางยา กันว่าจิตใจเอ้ย ที่รักเหมือนใจนาง กันว่าใจจะสู้ไปหิงนาง เป็นตะปัวแม่แก้วขันจ้า เขายังว่าห้องหมอสูตะโกกินผักนางหา ห้องหมอสูกินปลานางสอน ห้องหมอสูตะโกกินยอดตะโกไม้หมอนเอ้ยนางเค
ฟังซอยเต็งตุ้มเอ้ย กันก็บ่แซ่บน้องเอ้ยใจเกย กันก็บ่จิตน้องมันเจใจนะ ใจน้องมันเจเจิน กันก็ใจสู่หากินผักเอ้ย เจมาหากินมอน เลยก็มอนครบโซบเอ้ย พี่มาจังน้ำมอนหือ มอนครบใส่ในดง มาจังน้ำมอนนาง กันก็บ่จิตน้องเอ้ย รักเหมือนเจใจ พ่อแม่แก้วฝันใจเอ้ย เขายังว่าแต่ก่อนสาวอายยังยุ่งเลือเข่ง ดอกเล็กว่าตั้งเวียงใจยังยุ่งเลือในมัน จูตั้งมันนินปะโอในแส กันก็แซวในเวง มิงเกตายในเหล่า มันมันหอมเก็ดเก่า มันสาวเอ้ยตั้งเมือง พ่อแม่แก้วฝันใจเอ้ย เขายังว่าแต่ก่อนสาวอายยังยุ่งเลือเข่ง ตั้งเวียงใจยังยุ่งสาว ยังยุ่งเลือสาวในมัน ตั้งมันอายปีน้อยยังยุ่งเลือสาวไว้ในเวง จูในมันใจในว่าโมเกยโกเกย เด็กว่าสาวในเวง ใจในว่าโมเกยโกแล้ว พ่อแม่แก้วฝันใจเอ้ย จำใจปากตึงกุบเล็กเอ้ย ในไปเอาเกยตั้งมันแสบแว่นตั้งเมือง
ฟังละซอยแตงตุ้มเอ้ย เป็นจูเซียวหนูเอ้ยตั้งเมือง กันว่าจิตใจเอ้ย ที่รักเหมือนใจนาง กันว่าใจจะสู้ไปหิงนาง เป็นละปัวแม่แก้วขันจ้า เขายังว่ากิจใจอยู่นอกมัน เขายังว่าหังใจอยู่นอกเวียง เขายังว่ากิจใจอยู่กุยกาหังใจอยู่กุยคือ กันว่าจิตใจเอ้ย ที่รักเหมือนใจนาง กันว่าใจจะสู้ไปหิงนาง เป็นละปัวแม่แก้วขันใจ เขายังว่าสิบมักลูกโตหงหมอโตมักมา เขายังว่าสิบเขากุงเล็กกายเอ้ย หงหมอโตนายมา กันว่าสิบตั้งมันเขายังหมอโตเลยคงเดียว
ฟังกระสายเต็งตุ้มเอ้ย สหัสตุ้มเอ้ยใจเกย ปีคำนำวันนี้สังคำเจ็ดตาเปโคง กันเปิดเมาจุ่มใจในไปแต่สาวในสามสาวสงเจ็ดกูน ใจในตกขึ้นไพโกโล ใจในสู่ขึ้นไพโกอาย พ่อแม่แก้วฝันใจเอ้ย กันก็ปาเดินซ้ำเอ้ย ในต่างเดินซ้ำนางเอ้ย กันก็เดินซ้ำไม่ลุ่มโคในเนาที กันก็เบอร์นั้นสีมีกี่อันปันนกงามคือ กันก็นั้นเจ็ดใจ ใจสังเมอปาไว้เอ้ย นั้นเป็ดเปิ้นทกไทยลงน้ำ หน้าปลายปีที่ตั้งลุงเมือง นั้นก็เปิ้นตามข้าวมาผมคุ้มหมู่วันศีล กาละนั้นสีป่วยได้เปิ้นทำไอ้กูโพแลเม บ่มีไผก็มาอยู่ในจูเนา บ่มีไผก็มาเล่าละไอ้ปีหน่อยได้คอดเยงเอ้ย ก็จมเป่งไอ้ต้นแนวตะลึงกู เกิดก็ไอจูจูวันนี้ ถ่ายจูเปิ้นในมานอน ใจกูพม่าตีมาในมันนังมัทเทอรีในให้วิงวอนหาลูก ใจที่วิงวอนให้หานั่งเมาขัด นอนไว้ใจผักลาสาวน้อยละลุนที่ปิ้นเสือเกยลายกูน สั่งมาทุกข์ใจไอ้เมาหน่อยแขนสางเงยเจใจ ฟังตะซอยเต็งตุ้มเมยสักหนุ่มเมยใจเกย ใจในคำนำไหล 11 เวคงเอ้ย จ้าจูใน 10 สงสังหมอปินกัน คำนำไหล 10 ตาในจ้าไหลจูสาวหาสังหมอปินเอิน ตั้งนี่กว่าลอยลอย บ่แม่แก้วฝันใจเอ้ย จำใจลาปินจูบนตู้ปินก่อน จำใจลาก่อนเนินไปย้อนลุงก่อนไต จำใจลาหาจูในมันหาเสียเป็นในตังเมือง กันก็ไปจิตน้องเอ้ยรักเหมือนเจใจสามารถอยู่เลย
ฟังละซอยเต็งตุ้มเมย เป็นจูเซลหนุ่มเมยตังเมือง กันว่าจิตใจเอ้ย ที่รักเหมือนใจนาง กันว่าจันทร์สู่ไปยิงนาง เป็นตะปัวแม่แก้วขันใจ กันว่าเขายังว่ารีบใจเหมือนนิดโอ้ย เขายังว่าสวยใจเหมือนสวยยา รีบใจเหมือนนิดโอ้ย สวยใจเหมือนยากัน กันว่าจิตใจเอ้ย ที่รักเพียงจะสายพันวี
抖音。